4130 วันนี้เข้าย่าน hualamphong ตอนเช้า ไม่รู้จะไปทำขบวนอะไรไหม ทันพอดี เที่ยง 10 นาที ได้อีกแล้วขบวนนี้ กรุงเทพฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้ที่ hualamphong ก็อากาศร้อนค่ะ ตอนนี้ขบวน 212 ตะพานหินกรุงเทพกำลังจะเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่ 5 ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมผ้าเตรียมไม้ถูพื้นเข้ามารอเลย เข้ามาแล้วค่ะ ผ่านเข้ามาแล้วค่ะ
โปรดทราบสำหรับเที่ยงนี้ประมาณ 13 นาฬิกาจะมีการทดสอบระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้โครงการงานติดตั้ง
ขบวน 212 วันนี้ตอนบ่ายโมงที่สถานีกรุงเทพ hualamphong จะมีการทดสอบระบบไฟค่ะ
ระบบป้องกันอัคคีภัยที่อาคารสถานที่กรุงเทพและอาคารฝ่ายอาคารและสัญญาณและโทรคมนาคมงานสถานที่กรุงเทพกองบำรุงสถานอาคารสถานที่กรุงเทพศูนย์อาหารและสถานที่ฝ่ายช่างโยธาจะมีการทดสอบสัญญาณเสียงแจ้งเตือนภัยเสียงกระดิ่งเป็นระยะระยะผู้โดยสารที่นั่งพักในสถานีกรุณาอย่าตื่นตระหนกการรถไฟต้องขออภัยความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
เสียงประกาศ 212 เข้ามาแล้วค่ะ ปู่ 4019 ก็สตาร์ทเครื่องรอ ในปากทางชานชาลาที่ 3 กับที่ 4 เพื่อที่จะเตรียมลากลิ้วเสียงสนั่นเข้ามาเลย ไม่จอดทักทายปู่ 4019 เลย เข้ามาเลย GEK เบอร์นี้น่าจะทำสีใหม่ 4005 เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดก็รอเลย พอมาถึงสถานีกรุงเทพ hualamphong คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงระหว่างทางกัน วิ่งขึ้นไปแล้วพนักงาน ปู่ 4019 กำลังเข้ามาค่ะ วันนี้ถ่ายจากมุมตรงนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชม ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปรอด้านหน้า รอดูตอนที่ปู่ลากริ้วออกมา พนักงานน่าจะกำลังทำความสะอาด คงยังไม่เสร็จปู่เลยไม่ลากออกมา
โปรดทราบขณะทำขบวนรถที่ 279 กรุงเทพบ้านคลองเลิงถอยขบวนรถลงมาเทียบในชานชาลาที่
เมื่อกี้ว่าจะออกมา
8 เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณาปรับลงจากซึ่งขาวของชานชาลา
น่าจะทำความสะอาดเสร็จแล้ว ปู่ 4019 ลากริ้ว 212 ออกมาแล้วค่ะ และ 4005 ก็จะเข้าไปทำขบวน 211 ต่อ เราจะเห็นเป็นขบวนธรรมดา ขบวนภาคตะวันออก ที่อยู่ในสถานี hualamphong ตอนนี้ค่ะ แล้วก็ที่เจ้าประจำในการสับเปลี่ยนลาดจูงก็จะเป็นปู่ 4019 แต่ภาคนี้เห็นปู่ออกมาทำขบวนเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 4037 4005 4010 ก็ออกมาทำการสับเปลี่ยนลาดจูง แล้วก็ทำขบวนพิเศษ วันนี้ก็เหมือนกันเห็นมาทำขบวน 212 สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คันนั้นเป็น 279 ที่เข้ามา จะไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ